สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังนะคะที่กำลังติดตามรับชมรับฟังรายการทางสถานีวิทยุโทรทัศน์อินเทอร์เน็ตมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะวันนี้รายการก้าวไกลไปกับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะมีเรื่องราวข่าวสารมานำเสนอค่ะวันนี้ขอนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับเครื่องดัดขึ้นรูป ลวดนะคะเป็นรูปตัว เอส นะคะซึ่งเป็นนักวิจัยจากภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงเราไปติดตามรับชมได้ในรายการในวันนี้ค่ะตามดิฉันมาเลยนะคะ
ก้าวไกลไปกับนักวิจัยวิศวะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะดิฉันก็อยู่ที่ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการนะคะซึ่งข้างๆดิฉันนะคะก็คือนักวิจัยนะก็คือพี่กองพันคุ้มไข่น้ำนั่นเองนะคะซึ่งเป็นนักประดิษฐ์คิดค้นเครื่องดัดขึ้นรูปตัว เอส นะคะเรามาทำความรู้จักและก็แนวคิดนะคะว่าคิดค้นเครื่องนี้มาได้อย่างไรค่ะพี่กองพันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณทีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อยากให้คุณพี่กองพันช่วยเล่าถึงการคิดค้นเครื่องดัดขึ้นรูปตัว เอส มีที่ไปที่มาอย่างไรคะ
ครับขอบคุณครับเอ่อก่อนอื่นขออนุญาตเล่าถึง โจทย์วิจัยนะครับว่าว่าเราได้โจทย์วิจัยมาได้ยังไงนะครับมีแนวคิดมายังไง
ค่ะ
เอ่อโดยโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยที่ที่เรารู้กันทั่วๆไปในการทำพื้นสำเร็จรูปหรือว่ารั้วสำเร็จรูปเนี่ยนะครับมันมีกรรมวิธีหนึ่งที่เราเรียกว่า
ค่ะ
pre-stressed concrete
อืม
นะครับแต่ปัญหาของ pre-stressed concrete เนี่ยมันจะมีอยู่เล็กน้อยเรื่องของ แผ่นสำเร็จรูปที่ได้ออกมาเนี่ยมีการโก่งตัว
อ
มีการคด
ืม
นะครับ ทีมนักวิจัยจาก จากสายของวิศวกรรมโยธาเนี่ยเขาก็มีแนวคิดว่าจะใส่ steel fiber หรือว่าเส้นลวดเล็กๆนี่เข้าไปแทน
ค่ะค่ะ
แทนเหล็กเส้นที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันนั่นก็คือที่มานะครับเมื่อเขาคิดอย่างนั้นแล้วเขาก็พยายามที่จะทำลวดเส้นเล็กๆเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ
ลงไปในคอนกรีตที่ว่า
อืม
เบื้องแรกเลยเนี่ย เขาใช้ใช้ใช้แรงงานคนนะครับซื้อลวดมาแล้วก็ดัดงอดัดงอเป็นตัว
อืม มาดัดดัดอ๋อ
U เป็นตัว C
อ๋อ
เป็นตัว Z เป็นตัว I หรือว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่างานอย่างนี้เนี่ยมัน มันไม่มันไม่พอต่อกำลังการผลิต
อ๋อค่ะ
นะครับเขาก็เลยมา มาขอความร่วมมือความช่วยเหลือทางวิชาการ
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับเขาก็มายื่นโจทย์ให้ก็ก็เป็นที่มาของโจทย์วิจัย
อืม อืมแล้วทำไมถึงมาเป็นตัว
นะครับนั่นคือที่มา
S ล่ะคะไม่เป็นตัว
เอ่อ
Z หรือว่าเป็นตัว U ตามที่เหมือนเขาเคยทำหรือเขาให้โจทย์พี่ว่าต้องเป็นตัว
เอ่อ โดย
S
โดย โดยลักษณะของของของตัวชิ้นงานแล้วเนี่ยนะครับเป็นรูปใดๆที่สามารถยึดเหนี่ยวอนุภาคคอนกรีตได้
ค่ะ
นะครับเราเสนอเป็นตัว
อ๋อ
S ไป
อืมค่ะ
น่าจะยึดยึดได้ดี
อืม
นะครับเพราะมีการคดคดงองอนะครับซึ่งเขาก็บอกว่าถ้าทำได้นี่ดีเลยนะครับก็มาเข้าเข้ากับแนวคิดของเราพอดีว่าถ้าถ้าเป็นตัว
อืม
S เราน่าจะน่าจะพอทำได้ได้ไม่ยากนักนั่นคือที่มาครับ
อืม พอได้โจทย์วิจัยมาปุ๊บ มีการคิดค้นแบบว่าคิด ได้โจทย์มาโอ้คิดหนักใจไหมแล้วใช้เวลานานเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็เป็น
ความหนักใจของนักวิจัยเป็นยังไงบ้าง
เป็นเป็นเป็นเรื่องของนักวิจัยนะครับเมื่อได้โจทย์ก็พยายามทำให้
ค่ะ
ทำให้บรรลุเป้าเป้าประสงค์ของของโจทย์
อืม ค่ะ
นะครับเราก็ใช้เวลาคิดอยู่ ประมาณปีหนึ่ง
อื
นะครับใช้การทำงานวิจัยอยู่ประมาณปีหนึ่งทั้งทั้งคิดแล้วก็ทั้งสร้างนะครับลองผิดลองถูกนะครับจนสุดท้ายก็ออกมาเป็นเป็นชิ้นงานที่ผู้ประกอบการพอใจ
ม อืม อ๋อ แล้วจุดเด่นของเครื่องนี้เป็นยังไงคะ
นะครับ เอ่อ เราเรียกว่าเราได้เราได้งานที่ มีความคงตัวมีคุณภาพมีความสม่ำเสมอนะครับ
ค่ะ
เหมือนกันทุกชิ้นอันนี้อันนี้คือคือประเด็นหลักของงานอุตสาหกรรมนะครับ
ค่ะ
ได้ปริมาณการผลิตที่มากกว่าใช้กำลังคน
อืม
นะครับจากผลของการวิจัยเราได้ มากกว่ากำลังคนถึงสองร้อยสี่สิบเท่า นะครับถ้าเทียบกับกำลังคนครับ
เยอะมาก โอ้โห
สองร้อยสี่สิบเท่าถ้าคิดเป็นวอลุ่มแล้วจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า กิโลต่อชั่วโมงที่ความเร็วรอบเครื่องจักรหนึ่งร้อยห้าสิบรอบต่อนาที
อืม
ครับ
ก็แสดงว่าลดค่าใช้จ่ายในกำลังคนเนาะแล้วทางผู้ประกอบการที่ให้โจทย์วิจัยเรามามีความพึงพอใจมากแค่ไหนคะในการที่เราเอาเอาไปใช้ไปทดลองใช้
ครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นของการวิจัยเหมือนกันครับอยู่ในขั้นของการวิจัยว่าเมื่อเราใส่ไป
อืม
เมื่อเราผสม steel fiber เข้าไปในคอนกรีตเนี่ยปริมาณเท่าไหร่จะได้ค่าความแข็งแรงเท่าไหร่นะครับเป็นเป็นเป็นงานวิจัยอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม อ๋อโอเคค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังคะเดี๋ยวเราจะไปดูการสาธิตเครื่องดัดขึ้นรูปให้เป็นรูปตัว S นะคะที่ห้องปฏิบัติการของภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการเดี๋ยวติดตามรับชมรับฟังได้แล้วก็ตามดิฉันไปได้เลยค่ะ
เจ้าแผ่นคอนกรีตสำเร็จรูปที่เราเห็นกันตามงานก่อสร้าง นั้นเรียกว่าแผ่นคอนกรีตเสริมแรง ซึ่งมีกรรมวิธีการผลิตดังนี้ ใช้เหล็กเส้นขึงไว้ทั้งสองฝั่งของโรงงาน ดึงเหล็กเส้นจากทั้งสองฝั่งให้ยืดออกด้วยไฮดรอลิกกำลังสูง เมื่อเหล็กเส้นยืดแล้ว จึงเทคอนกรีตลงไปในแบบ ทิ้งให้แข็งตัวประมาณ สอง วัน เมื่อตัดเหล็กเส้นเพื่อแยกแผ่นคอนกรีตออกจากกันแล้ว เหล็กก็จะเกิดการหดตัว ทำให้แผ่นคอนกรีตนั้นมีความแข็งแรงขึ้น แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ ถ้าแผ่นคอนกรีตที่ผลิตนั้นทำมาเพื่องานที่ต้องใช้แผ่นคอนกรีตบางๆ การวางเหล็กเส้นให้อยู่ในจุดกึ่งกลางแผ่นคอนกรีตทุกแผ่นนั้นเป็นไปได้ยากมาก และเมื่อเหล็กเส้นไม่ได้อยู่ตรงกลางแผ่นคอนกรีตแล้ว เมื่อเหล็กหดตัว จะเกิดการคดงอของแผ่นคอนกรีตขึ้น ทำให้เกิดการสูญเสียเป็นจำนวนมาก พี่กองพันจึงได้คิดค้นเจ้าเครื่องผลิตสตีลไฟเบอร์นี้ขึ้น เพื่อทดแทนการใช้เหล็กเส้น ในงานแผ่นคอนกรีตสำเร็จรูป ที่มีขนาดบาง และไม่ต้องการความแข็งแรงมากนัก เช่นกำแพง เป็นต้น